เริ่มตั้งแต่สังคมของครอบครัว ซึ่งแรกเริ่มก็มีเพียงสองคน ต่อมาเมื่อลูกบังเกิดมา สังของครอบครัว
หืม
สัง
ชิ
สังคมของครอบครัว ก็เริ่มใหญ่ขึ้น จากครอบครัวก็เป็นหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด และประเทศชาติตาม
หืมประเทศชาติ
ประเทศชาติ ชาติ
ไม่มีหรอกคำว่าชาติ
มันเรียกว่าชาติเหรอ
อืม
ชโรอันสอนชาติ
ไม่มีชออาร์ตอเอไม่สระเอถึงจะอ่านว่าชาติ
ชาติตามลำดับ สุดท้ายก็สังคมโลกนอกจากนี้
นอก
นอกจากนี้ยังมี <coughs> ยังมีกลุ่มของบุคคลอีกมากมาย ที่เรียกได้ว่าเป็น <coughs> สังคมสฉพาพฉภาพ
ไหน หนูไม่ชี้แม่ก็ไม่เห็น เฉพาะ โน่นโน่นโน่นสังคมเฉพาะ
สังคมเฉพาะกลุ่มนั้นๆ เช่น ในห้องเรียน ในการเล่น ในการงาน นี่หนูร้องไห้ไก่ฟังแล้วเนี่ยไอ้ดาวยังร้องอยู่เลย
แม่จะเอามันไปทิ้งอะ
ในชมรม ในสังคมต่างๆ
สัง
สังคมดูแป๊บกมคมมีแต่คมเหรอว่าสังคม
ไหน สมาคม
งั้นอ่านผิดสมาคม สมาแม่ทำไมเงาเลยจังอ่ะ